วันนั้นพี่ลีนาก็ไปฟังด้วยเหมือนแบบพี่ลีนาก็อยากแบบไปดูไปเช็คไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ แล้วพอพี่ลีนาฟังพี่ลีนาร้องไห้ทุกคน ก็คือพี่ลีนาร้องไห้ไม่ได้เพราะนะร้องไห้เพราะทำไมไม่น่าเลือกเลยอะไรนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกคือมันมีบางท่อนที่แบบแหม่งแม่งนิดนึง แต่ว่ากำลังดูอยู่ว่าจะแบบเปลี่ยนบางท่อนอะไรอย่างงี้ นี่ spoil มาเยอะนะอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดพี่ลีนาดูพี่ลีนาตีแล้วนะ <laughs> ชุดเซมซิงนี้คือโอ้ปังไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยหนูกดดันมากทุกคน เพราะว่าพี่ลีนาอยากจะให้เพลง Tomodachi อะร้องสดแบบ 100%แอบกดดันนิดนึง เพราะว่าวันจริงอะเราต้องเต้นมาเอะเต้น Niji no Ressha และ 10 กว่าเพลงก่อนหน้านี้ทั้งเอเอมารีดูนี่นั่นมาแล้วเราค่อยมาเพลงนี้อะไรเงี้ย
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
spoil เล็กๆว่าเพลง Tomodachi ใช่ไหมก็คือตอนนี้คือได้เนื้อเพลงแล้ว แต่ว่าเพิ่งเรียนร้องเพลงไปแค่2ครั้งทุกคน <laughs> ก็คือหนูแบบว่าเพิ่งแบบว่าฟังไปไม่กี่รอบเองนะคะ ตอนนี้ยังจำเนื้อเพลงไม่ได้เลยทุกคน โอเค แต่ว่าก็คิดว่าหวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะ เพราะว่าแบบวันนั้นที่เรียนไปใช่ไหม คือแบบเวลาเรียนร้องเพลงเพลงนี้ก็จะแบบเรียนกันแค่2คนก็คือหนูกับพี่ฟอ แล้วทีเนี้ยวันนั้นพี่ลีนาก็ไปฟังด้วยเหมือนแบบพี่ลีนาก็อยากแบบไปดูไปเช็คไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ แล้วพอพี่ลีนาฟังพี่ลีนาร้องไห้ทุกคนแบบน้ำตาไหล ก็คือพี่ลีนาร้องไห้ไม่ได้เพราะนะ ร้องไห้เพราะทำไมไม่น่าเลือกเลยอะไรนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอก พี่นะก็บอกว่าแบบเหมาะมากอะไรเงี้ยพี่นะแบบว่าฟังที่เราร้องไปแล้วก็อ่านเนื้อเพลงไปก็เลยแบบเข้าใจความหมายแล้วก็เลยแบบซึ้งอะไรแบบนี้ประมาณนั้น เนื้อเพลงซึ้งมากไหม ไม่รู้อะคือหนูสำหรับหนูหนูก็ไม่รู้สึกว่าแบบว่ามันแบบซึ้งแบบสุดน้ำตาแตกขนาดนั้น แต่ว่าแบบมันก็โอเค คือมันมีบางท่อนที่แบบแหม่งแม่งนิดนึง แต่ว่ากำลังดูอยู่ว่าจะแบบเปลี่ยนบางท่อนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็รอดู final อีกทีนะทุกคน Tomodachi จะมี MV ไหมอันนี้ไม่รู้เลยค่ะ ต้องแบบไปอ้อนพี่ลีนาทุกคน ทุกคนต้องไปอ้อนพี่ลีนานะเผื่อพี่ลีนาจะแบบอนุมัติ <laughs> หรือไม่ก็อ้อนครูปิ่มทุกคน หนูไม่รู้ว่าสิทธิ์ใหญ่สุดจะเป็นของใคร <laughs> นี่ไงไปถ่าย MV ญี่ปุ่นเหมือนอนาตา โอ้ยอนาตาโตคริสต์มาสอีฟนี่เขาแบบว่าเป็นยุครุ่งเรืองนะ <laughs> แต่ตอนนี้ Tomodachi ไม่รู้จะได้ไหมคะทุกคน ก็แล้วเราก็จะแบบเปิดฟังเวอร์ญี่ปุ่นแบบคลอคลอไปดีกว่านะคะ ห้ามเปิดผิดนะ <laughs> ถ้าเปิดผิดนี่จบเลย จบเลยนะ อย่าหลุดเนื้อไทยนะ โอเค ไม่หลุดแน่นอน เพราะตอนนี้ยังจำเนื้อเพลงไม่ได้ <laughs>
自分で歩いてゆく。
เออจริงหนูรู้สึกว่าหนูจำเนื้อภาษาญี่ปุ่นได้มากกว่าเนื้อไทย <laughs> เพราะว่าแบบตอนที่ได้รู้เพลงหนูก็แบบฟังสุดยอดมากฟังทุกวันอะไรอย่างงี้จนแบบเนื้อเพลงญี่ปุ่นมันเข้าสมองใช่ปะแต่ว่าเนื้อเพลงไทยมันเพิ่งมาไงหนูก็เลยแบบยังไม่เข้าสมองเบอร์นั้นแต่ก็คือจำได้แหละแบบแวบๆบางท่อนเช่นท่อนฮุกอะไรอย่างงี้ลองเอาเพลงไปแปลเองแล้วเนื้อหาดีมากโอ้ยจริงปะก็คือแบบเพลงนี้มันก็มีความแบบว่าเพื่อนอะเนาะโอ้ก็คงคอนเซปต์ความเพื่อนตั้งแต่แบบเพลงหลักเพลงรองอะไรอย่างงี้โอ้ยทุกคนแต่หนูจะบอกว่าเพลงใหม่เราอะเพลงซิงสี่อะเพราะมากทุกคนอุ้ย spoil ได้เบอร์นี้เลยเหรอ เพราะมากจริงๆอยากให้ทุกคนฟังแล้วอะคือแบบหนูอยากจะเปิดแบบให้ทุกคนฟังเลยแต่มันไม่ได้เนาะเออ <laughs> แล้วแบบจะบอกเลยว่าเพลงมันแบบเวอร์ชันที่หนูได้ฟังอะมันยังไม่ใช่เวอร์ชันที่แบบว่าเขาเรียกอะไรจูนแล้วยังไม่ได้เวอร์ชันที่แบบเสร็จแบบ finish จริงๆอะไรเงี้ยแต่เป็นเวอร์ชันที่แบบเสียงอัดสดๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเพราะมากทั้งเพลงหลักแล้วก็เพลง Niji no Ressha ใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าแบบอุ๊ยอยากแบบให้ทุกคนฟังละใครเป็นคนแปลครับบอกไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้รู้วันแหละวันนู้นอะ <laughs> spoil จริงๆหน่อยนี่ spoil มาเยอะนะอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดพี่ลีนาดูพี่ลีนาตีตามนะ <laughs> อยากดู MV เอ้ยหนูจะบอกเลย MV ก็มีความแบบมีความพี่ฟอร์อะมีความแบบสไตล์พี่ฟอร์อะไรอย่างงี้แล้วก็ชุดเซมสวยมากทุกคนไปถาม member ทุกคนทุกคนต้องบอกว่าสวยถูกใจแน่นอนเพราะว่าแบบชุดเซมสิ่งนี้คือโอ้ปังไม่ไหวอะแบบปังมากยังไม่ mix master เออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละทุกคนคือหนูแบบไม่รู้จะเรียกว่าอันนั้นคืออะไรยังไม่จูนอ๋อยังไม่ mix โอเคนั่นแหละก็คือยังไม่แบบยังไม่ถึงอัน final อะแต่ว่าแบบแค่เสียงสดก็คือแบบเพราะมากแล้วคือแบบครูก็บอกว่าแบบเออพวกเรามีการพัฒนามากขึ้นมากแบบทุกคนแบบจัดการกับเสียงตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่ากลายเป็นว่าแบบทุกอย่างมันแบบ perfect มากแบบไม่ต้องไปแก้อะไรอะไรแบบนี้เออเพลง Tomodachi ต้องดีมันแน่เสียงเจนเพราะเฮ้ยหนูกดดันมากทุกคนเพราะว่าพี่นะดูอยากจะให้พวกเราอยากจะให้เพลง Tomodachi อะร้องสดแบบ 100% ก็ <laughs> หนูก็เลยแบบแอบกดดันนิดนึงเพราะว่าวันจริงอะเราต้องเต้นมาเอะเต้นนิจิโนเรชะและ10กว่าเพลงก่อนหน้านี้ทั้งเอเอ็นมารีดูนี่นั่นมาแล้วเราค่อยมาเพลงนี้อะไรเงี้ยหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือ ตุยนะ หอบแหกแหกแหกแล้วหนูร้องเสียงคนแรกหนูแบบพี่ฟอพี่ฟอร้องก่อนได้ไหมพี่ฟอบอกจะบ้าเหรอ <laughs> เออทุกคนหนูก็เลยคิดว่าแบบหนูจะไหวไหมหรือเขาจะแบบเบรกให้หนูนิดนึงเออหรือบวกกับแบบทั้งเหนื่อยทั้งตื่นเต้นทั้งแบบคนบรรยากาศทุกอย่างมันก็จะต้องเสียงสั่นแน่ๆทุกคนแบบวันนั้นแค่ร้องให้พี่ลีนะพันแล้วก็แชมพูฟังนะหนูยังหายใจผิดจังหวะเลยเพราะว่าแบบตื่นเต้นมากอะ <laughs> แบบ <laughs> อย่างเงี้ยทุกคน พี่นายแอบดูหรือเปล่าถ้าพี่นายแอบดูอยู่พี่นายตีหนูแล้วนะพรุ่งนี้อะโอ้เปิดตัววันไหนครับยังไม่ทราบได้จริงๆต้องถามพี่รินะแต่พี่รินะบอกว่าไม่นานหรอกไม่นานเกินรอก็รอติดตามให้ทุกคนเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ <laughs> แต่เหมือนแบบตอนนั้นที่เราคุยกันใน PR ของเมื่อวานก่อนใช่ไหมเมื่อวานที่เรา PR กันไปเกี่ยวกับงาน General Election ซิง 12 ใช่ไหมของ Next Wonder พี่นาก็พูดมาว่าแบบสำหรับงานแคทอะก็จะเป็นเพลงมาเอะแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่ามันคงไม่นานหรอกมาทุกคนก็รอติดตามนะคะเพราะว่าซิงนี้ก็คือแบบว่ามีเพลงแบบว่าเยอะแยะมากมายหลากหลายอารมณ์ก็คิดว่าทุกคนน่าจะถูกใจนะเพราะว่าเพื่อนนี้เล่าให้ฟังได้ยังอะน่าจะยังงั้นเดี๋ยวค่อยเล่านะเกี่ยวกับเรื่องเพลงมาเอะคือจริงๆมันแบบมีค่อนข้างมี story นิดนึงแต่ว่ายังเล่าไม่ได้ทุกคนก็อาจจะต้องรอกันนะคะควงไมค์เป็นไงบ้างโอ้โหบอกเลยว่าพี่ฟอร์ได้รับบาดแผลเยอะมากแต่ว่าพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวรอแบบรอเมื่อทุกอย่างเปิดเผยแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าคือแบบว่าสุดยอดมากทุกคนแผ่นแก้ปวดต้องเข้าแล้วจริงก็คือทั้งคณิงพี่ออมก็คือแบบเป็นแบบสาวแผ่นแก้ปวดแล้วทุกคนแบบว่ามีติดคอกันทุกคนเป็นเทรนด์ตอนนี้ไม่เกี่ยวว่าคนที่ปวดคอจะไม่อยู่ข้างหน้าทุกคนเพราะว่ามันมีท่อนที่โยกหัวอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าแค่มันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหต้องโยก8ครั้ง8ครั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกอีกสี่ครั้ง4หรือ6 4แหละ ใช่แล้วก็แบบท่อนอื่นก็มีความโยกอีกแบบโดดออกมาก็โยกอีก4ครั้งละแล้วก็แบบตอนฟรีก็โยกอีกโยกแบบโยกจนหัวหลุดอ่ะ <laughs> โอ้ยทุกคนเราจะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.